น่าอร่อยไหมคะทุกคนดูสิคะ ร้านพี่ประนอมอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครมาที่สตีนก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
Hier.
กะเพรากุ้ง ทั้งเห็ดฟางถั่ว แล้วก็พริกนะคะพริกหยวกปาปริก้าโอ้โหเยอะมาก อืม อร่อยมาก สวัสดีค่ะ น้องบิเดีย น้องบิเดียนอนเหรอคะ ตื่นตื่นค่ะป๊าป๊าจะพาไปกินข้าวค่ะ จะไปซื้ออาหารที่ร้านอาหารไทยร้านพี่ประนอมนะคะ น้องบิเดียหลับปุ๋ยเลย จากบ้านเราไปก็ประมาณสิบห้านาทีนะคะ เอา ขับจากบ้านไปก็สิบห้านาทีเนาะ นี่ก็แถวบ้านนะคะ อากาศดีดีวันนี้เพิ่งจะได้ออกมาจากบ้านนะคะ น้องบิเดียก็ไปกับเราด้วยนะคะ ไปกับป๊าม่ากับกับมาม่าด้วยนะ หลับปุ้ยเลยเด็กน้อยไม่รู้เรื่องเลยนะ ป้าขับรถ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งชานเมืองของเรียววาเดนนะคะ ไม่ใช่ชานเมืองนะคะ ในเมือง ไปเลย ยุปปี้ โมยเวีย อากาศดี เราไปเล่นข้างนอกกันนะคะ Vandaag is vrijdag ook uh, uh, een beetje druk, hè?
Ja, kijk maar.
Ja, veel auto. วันวันศุกร์ก็ คนเยอะนะคะ รถติดนิดนึงนะคะ เอาน้องบิเดีย โอ้ย โดนแดดละ คือว่าตื่นว่ะ ไป ไปเลยไปเลย ถึง
Zit nou ver weg.
Wat แต่เยอะ
Zij is ver weg.
Ja, ze is diep. Slaap diep. บีเดียหลับไม่รู้เรื่องหรอก หลับปุ๋ยเลย
Voel je een beetje de lucht?
Ja, ik heb eh, eh, het raam open. Is beter voor Friesland. เปิดหน้าต่างนิดนึง
Mhm.
อากาศ อากาศดี Hoeveel graden vandaag, schat? Ongeveer.
dertien komma vijf. Maar in de zon is het snel warm, hè?
Dat
Vooral in de auto.
โอเคสิบสามองศานะคะ แต่ว่าในในรถนี่มันจะร้อนนิดนึงไปกันเลย
Ik moet nog echt rustig rijden. <laughs> Anders heel snel.
อย่า อย่าโรเบิร์ตต้องขับช้าๆนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ชินกับการขับรถช้าๆนะคะ ส่วนมากโรเบิร์ตจะขับรถเร็ว
Maar hij zit goed vast, hè, de
เราต้อง
stoel.
ต้องตอนนี้ต้องคิดถึงน้องบิเดียนะคะ น้องบิเดียอยู่ข้างอยู่ข้างหลังนะคะ กับกับกิฟนะคะ นี่ก็เป็นระหว่างทางนะคะ ออกไปร้านอาหารไทยจะอยู่ที่มือเอ่อที่สตีนนะคะ สตีนก็จะเป็นอีกเอ่อเขาเรียกว่าอะไร อีก area หนึ่งนะคะของของฟิสแลนด์นะคะ จังหวัดฟิสแลนด์ อันนี้จะเป็นในเมืองเรียววาเดอร์นะคะ ที่กิฟอยู่กับโรเบิร์ตนะคะ กับบิเดีย เดี๋ยวเราจะไปร้านพี่ประนอมนะคะ ร้านไทย ร้านอาหารไทย ยังไม่เคยไปนะคะ นี่ครั้งแรกนะคะ กิฟไปซื้อ เพราะว่าพอดีจะแวะไปทำธุระที่โน่นด้วยนะคะ ก็เลยพอดีอยู่ใกล้ร้านพี่ประนอมนะคะ เดี๋ยวจะสั่งแกเอาไว้แล้วล่ะค่ะว่า สั่งสั่งเอาไว้แล้ว เดี๋ยวบ่ายสามโมงครึ่งจะไปรับนะคะ เพราะว่าเราไปกินที่ร้านไม่ได้ เพราะว่าโคโรนานะคะ เราต้องไปรับ รับเอาอย่างเดียว สั่งไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงถ้าถึงร้านพี่ประนอมนะคะ เดี๋ยวกิฟก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะออกไปทางชานเมืองแล้วนะคะ แล้วก็จะออกไปเส้นทางชานเมืองแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็ถึงค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านพี่ประนอมนะคะ ร้านพี่ประนอมอยู่ที่สตินนะ คะ
Zullen we naar binnen?
ใช่ อยากบอกค่ะนะเป็นอันนี้เป็นข้างนอกนะคะ พี่ประนอมโนนกำลังทำอาหารอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ เออเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในดูนะข้างในร้านนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ เข้ามาสั่งพี่ประนอมนะคะ นี่ภายในร้านนะคะ พี่ประนอมสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
พี่ประนอมหนูขอถ่ายวิดีโอได้ไหม
ได้ค่ะ
เนี่ยพี่ประนอม หนูหนูลง YouTube <laughs> นี่เป็นร้านพี่ประนอมนะคะ เป็นร้านพี่ประนอมที่สตีนนะคะ ครั้งแรกเลยที่มานะคะ ร้านน่ารักมากเลยนะคะ น้องบีเดียนอนหลับ อืม พี่ประนอมกำลังยุ่งอยู่เลย นี่ เรามาหาอาหารอร่อยอร่อยกินกัน พี่ประนอมเนี่ย พี่ประนอมสวยไหม สวย เนี่ย พี่ประนอมสวัสดีประเทศไทยหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่ประนอมหนูเข้าไปดูได้ไหม
ได้จ้ะได้จ้ะ
เข้าไปดู วันนี้กิฟสั่งอะไรอ่ะกะเพรากุ้งเนาะ
กะเพรากุ้ง
สวัสดีนะคะ อย่างเป็นทางการ กะเพรากุ้ง โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
ไม่
โอ้
ใส่พริกให้นิดนึงนะ
ครัวหน้า ครัวน่ารักจังเลยใช่ หนูกลัวกลัวกินเผ็ดไม่ได้
กลัวมันไม่
เพราะว่าเพิ่งคลอดลูกใช่ไหมล่ะ
ถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่แซ่บเนาะ
ไม่อร่อยใช่ไหม เออนี่แม่ครัวเราเป็นไงบ้าง โอ้ที่สตินทำอร่อยมากเลย แอมบอกว่าอร่อยมาก หนูยังไม่นี่เลย
แอมไปประจำเมื่อเช้าเพิ่งเข้าไปหาเขา
อันนี้อะไรนะพี่แกงไก่เผ็ดไก่เหรอ
แกงแกงเผ็ดไก่ เบอร์นี้ขายดี
อันนี้ขายดีใช่ไหม
เพราะว่า เขียวหวานมันจะเผ็ด
อ๋อ
แต่ก่อนเขียวหวานขายดีพอตอนฝรั่งได้กินเมนูนี้นะ
หนูยังไม่เคยทำเลย
สั่งแต่เมนูนี้กัน
น่าอร่อยไหมคะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน ดูสิคะ ร้านพี่ประนอมอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครมาที่สตินก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
เฟซบุ๊กหรือยูทูบ
อัน ทั้งสองแหละ
เหรอ
มีมีแฟนคลับสองร้อยเอง
เพราะว่า เดี๋ยวเนี่ยสี่โมงไปแล้วก็โทรกันแล้ว
อ๋อ
จ้ะเสร็จละ
เสร็จละ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่ประนอมแพ็คให้ก่อนนะคะ
ช่วงนี้ มีเมนูพิเศษก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มากเลยโรเบิร์ตเนี่ย
แต่
แต่ว่าหนูหนู
เดี๋ยวนะช่วงช่วงหน้าร้อนเนี่ย
เราค่อยสั่งใหม่เราค่อยมากินใหม่เนาะป้า
เพราะว่าสั่งต้องต้อง
ไก่
ต้องหลายๆคนเนาะแล้วก็ทำหม้อใหญ่
ใช่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมันต้องสั่งหลายๆคนนะ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวน่ะ moet veel mensen bestellen นะ niet alleen één
Ja, snap ik. Ja, is geen probleem.
ๆฝรั่งเขาชอบก็บอกใส่ผักให้
Ja,
เยอะเขา
ja, snap ik. Het is
ใช่
เขาก็ช อบกินผัก
veel, veel werk om te maken.
ไก่พี่ประนอมโอ้โหให้เยอะมากเลยอ่ะ ดูดู ดู
Oeh, lekker.
อู้กะเพรากุ้งดูสิทุกคน
Oh, garnalen.
กุ้งให้เยอะที่ร้าน
แล้วก็ผัดเผ็ดไก่นะคะ ของโรเบิร์ต อันนี้ของกิฟจะเป็นผัดไก่
แกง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 เผ็ดไก่
อู้แกงเผ็ดไก่น่าแซ่บมากเลยอู้เดี๋ยวเราไปกินกันที่บ้านนะคะ มันน่ะ อะไรพี่กระเทียมเหรอ
กระเทียมเจียว
โอ
มันจะเลิศมันจะแซ่บ
้ เลิศใช่ไหม อืมหนูหิวข้าวเลย
มันจะแซ่บ
ตอนนี้กิ๊บก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ กับโรเบิร์ตกับน้องบิเดียนะคะ มาเปิดกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างอาหารที่สั่งมา อืม พี่ประนอมให้เยอะมากเลยนะคะ กิ๊บสั่งกะเพรากุ้ง โรเบิร์ตสั่งเอ่อ ผัดเผ็ดไก่เหรอป๊าดโรเบิร์ตไก่ กัดอู้
ป่า
เยอะมากเลย นี่นะคะ เป็นกะเพรากุ้งนะคะ ที่กิ๊บซื้อมาจากร้านพี่ประนอมนะคะ น่ากินไหมคะ นี่กะเพรากุ้ง แล้วก็แกงเผ็ดไก่นะคะ <laughs> แล้วก็ข้าวนะคะ อะไรคะคุณพ่อกับคุณลูกคะ กินไหม <laughs> อันนี้ต้องเอาลูกก่อน กิ๊บกินก่อนนะคะ อันนี้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ยูโรนะคะ ถ้าเป็นเงินบ้านเราตอนนี้ก็เกือบ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็จะมีข้าว ข้าวเปล่านี่สองกล่องนะคะ แต่ว่ากิ๊บเอาไป อุ่นแล้วนะคะ อันนึง โห นี่น่าอร่อยมากเลย ดูทุกคน อืม แล้วก็พี่ประนอมก็ให้นี่นะคะ ข้าวเกรียบมาด้วยนะคะ ข้าวเกรียบมาด้วย แล้วก็ให้ไอ้นี่อีกนะคะ กะหรี่ปั๊บอีกด้วยนะคะ ให้กะหรี่ปั๊บมาอีกด้วย โอ้โหใจดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงเดี๋ยว พูดแล้วก็ชิมก่อนนะ ขอชิมก่อน อืม ไก่ อืม สกาเล็กเหรอ อร่อยมาก อืม อันนี้เป็นกุ้งนะคะ
Mhm.
เผากุ้ง อืม เหลียพอเบี้ยแล้ว อืม
Mhm.
อืม โรเบิร์ตอยากชิมนะคะ อืม อืม เป็นไงบ้าง
Mm. Mm.
อร่อยไหม แซ่บเวอร์
Mm.
อร่อยเนาะ เนี่ย อืม เอ๊ะกับ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยว กิ๊บยังมีข้าวอยู่นะ เนี่ยข้าว เดี๋ยวเอานี้ไว้ก่อน นี่เป็นเป็นข้าวใหม่ เดี๋ยวกินไม่หมด เรามาตักข้าวนะคะ อืม เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ไปสตีนแล้วก็ไป ซื้อร้านพี่ประนอม ได้เยอะมากเลยนะคะ ยี่สิบห้ายูโร สองอย่างข้าวสอง ได้กับข้าวสองอย่าง แล้วก็ข้าวอีกสอง กล่องนะคะ อืมคุ้มมากเลยนะคะ อร่อยด้วย ไม่ไกลจากเรียววาเดนนะคะ ขับรถไปสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะมาตัก ตักราดก่อนเนาะ อุ้ย กินได้สองรอบเลยนะคะ เดี๋ยวให้กิ๊บกินก่อนโรเบิร์ตค่อยกินเพราะว่าโรเบิร์ตเลี้ยงลูกไปก่อน อืมเป็นไงบ้าง โอ้ย พอแล้วพอแล้วโอ้ยพอก่อนพอก่อน เยอะไป เดี๋ยวกินไม่หมด กินได้สามรอบเลยนะคะ แบบว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ อันนี้ดูแกงเผ็ดไก่ โอ้ย So lekker. แกงเผ็ดไก่ใส่ผักอกไก่นะคะ อกไก่ รสชาติเยี่ยมมากเลยนะคะ นี่ของโรเบิร์ตชอบกินไก่นะคะ โอ้ยตักเยอะจังเลยโอ้หิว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  ไอ้แค่ห้องอ่ะหิวข้าวมากเลย ก็จะมากินกัน อืม so อืม เดี๋ยวมาใกล้ๆก่อนเผากุ้ง อืม อืม แล้วก็
Hey, ben je weer wakker? Ben je er weer?
กะเพรากุ้ง ทั้งเห็ดฟางถั่ว แล้วก็พริกนะคะพริกหยวกปาปริก้าโอ้โหเยอะมาก อืม อร่อยมาก น้องบิเดียกินไหม <laughs> น้องบิเดียกินนมไปแล้ว ไม่ต้องกินข้าว อืมแซ่บมาก อร่อยมากเลย เดี๋ยวคราวหน้าไปซื้ออีก
En die van jou?
ได้เยอะมากวิวใหญ่กันนะแล้ว
Ja, eentje.
โรเบิร์ตอยากกินกุ้งอ๋อ little bit spicy
Mm. Mm.
นี่โรเบิร์ตว่าไม่เผ็ดนะคะ อร่อย
Lekker.
กีบอกพี่ประนอมใส่พริกเม็ดเดียวเพราะว่า
Ja, wil je ook? Wil je?
อืมเดี๋ยวจะเผ็ด
Nee? Nee, hè?
อื ม
Lekker melk. Ja. Ja.
แซ่บหลาย อืม อืมข้าวเกรียบด้วยเนาะกับกูปุก
Lekker.
ร้านพี่ประนอมเป็นร้าน ก็ไม่ใหญ่นะคะเป็นร้านเล็กๆอยู่ในสตรีมแต่ว่า ร้านน่ารักมากเลยนะคะข้างในสะอาด ทำอาหารอร่อย มีแต่เพื่อนบอกค่ะว่าอร่อยไม่เคยไปแต่พอไป พอไปแล้วแบบพี่เขาแบบน่ารักมากเลยนะคะใจดีมากเลย ประทับใจเลยนะคะไปครั้งแรก เดี๋ยวไปอีกนะคะ ข้าวเกรียบด้วย อืม <laughs> โอ้บ่นหิวข้าว อืม <laughs> ลูก เลี้ยงลูกไป อืม อืมอืมอืม
<laughs>
บิเดียอยากกินป่ะ วิเดียเอซันบิเดีย
Kan nog niet, hè?
ขนมนี่
Katje.
กินยังไม่ได้ กินนมอย่างเดียวนะคะ
Kan nog niet, hè? Ja. Hm?
กุ้งค่ะกุ้ง
Ja. Lekker bij papa, hè? Lekker warm, lekker zacht.
อื มอืม แซ่บหน่อไม้ด้วย
Mooie blauwe ogen.
อืม
Nee.
อืม
Buikje weer vol.
ไก่ อกไก่แล้วก็หน่อไม้ อืม หิวของแห้งเลยอีแม่ อืม <laughs> อ่ะป๊าป๊าดูอยากกิน
Mm. Dat smaakt het zacht, hè?
Lekker, ja.
Hm. Ja.
อืม
Wil je ook curry? Ja. Of wil je party dansen? Hm. Ja, ik heb ook een mondje. Daar kan ik mee eten.
Ja.
Ja, en een poepgaatje, en een neus, oren,
เอากุ้งอีกเอากุ้งอีก
ogen. Ja.
โอ้ยแซ่บหลายอู้ lekker แซ่บแซ่บแซ่บเฮียเลย เอากุ้งเอากุ้งลูกโอ้โห
Wil je ook curry?
พี่ประนอมเอ่ออยากทราบว่าได้กำไรไหมคะ
Banana? Hm?
ให้เยอะมากเลยอ่ะอืมสมคำล่ำลือมากเลย อืม
Kijk maar, mama. Eet, eetmachine.
เอ๊ะมาชินเดี๋ยว
No.
อื ม
Ben je moe? Nee hè, je wil bij ons blijven.
อืม รสชาติได้ อืม เออเดี๋ยวคลิปนี้เอ่อไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกิฟต้องเออ
Mm.
กินรีบกินข้าวนะคะ แล้วก็ให้โรเบิร์ตมากินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวน้องบิเดียร้องไห้อีกนะคะเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Zweite Spaltung.